วันนี้เรามาฟิตหุ่นสวยแบบเร่งด่วนจ้ะชมเลย
อยากฟิตและเซ็กซี่ นี่เลย กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อพบกับเราในทุกวันพุธและอาทิตย์ เพื่อหุ่นในฝันของคุณ อย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้นะคะ ช่องเรามีในโซนของการออกกำลังกายค่ะ ฟิตหุ่นสวยแบบเร่งด่วนนะคะทำไมเราต้องมาฟิตกันนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะสงกรานต์แล้ว สงกรานต์เราต้องออกไปเล่นน้ำไปโชว์หุ่นกันถูกไหมคะ เราต้องมาปั้นหุ่นให้สวยเซ็กซี่กันนิดนึงนะคะ เพื่อต้อนรับสงกรานต์ค่ะ โอเค แล้วสงกรานต์นี้เป็นอะไรที่แบบร้อนระอุมากเลยนะคะ ถ้าออกกำลังกายของเราก็เป็นท่าแบบว่าท่าง่ายค่ะ แต่ว่าเบิร์นแบบเร่งด่วนแน่นอนค่ะแต่ว่าร้อนๆนี้เราต้องมาเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายกันนิดนึงเนาะนี่เลยนะคะ ก็เป็นสมูทตี้นะคะที่โค้ชปั่นไว้ตั้งแต่เวลาประมาณตี 4แล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงเป๊ะค่ะนะคะโหเห็นไหมคะว่ามันไม่แยกชั้นนะคะ ไม่มีฟองด้วยปั่นมานานมากนะคะอ่ะ นะคะ เรามาดื่มกันนิดนึงเนาะ ยังอร่อยสดสดมากๆค่ะ สดชื่นมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะโค้ชใช้เป็นแตงโมนะคะ กล้วย องุ่นนะคะ แก้วมังกรนะคะ แล้วก็มีส้มนิดนึงผสมผสมกันไปนะคะ เห็นไหมคะว่าสดชื่นมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ จะได้ในเรื่องของสารอาหารนะคะ เรื่องของวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ มีกากใยสูงนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะนะคะ โอเค แล้วโค้ชใช้นะคะ เครื่องนี้ค่ะ นะคะ ตัวช่วยในการปั่นนะคะ ที่ทำให้สมูทตี้ของเราสดได้ขนาดนี้ก็คือนี่เลยค่ะ นี่นะคะ ปั่นจาก Philips High Speed Vacuum Blender นะคะคงคุณค่าทางสารอาหารได้นานกว่า 8 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าสมูทตี้ของเราเนี่ยอร่อยสดใหม่ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีใบมีด Problem 6 3D นะคะ รอบปั่น 35,000 รอบต่อนาทีนะคะระเบิดนี่เลย เซลล์ผักและผลไม้ได้ละเอียดทุกอณูนะคะ ร่างกายเราจะดูดซึมได้ทันทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ค่ะ รักษาอุณหภูมิขณะปั่นไม่ให้สูงจนไปทำลายสารอาหารนะคะ เรียกว่าทำหนึ่งครั้งค่ะ แบ่งทานได้ทั้งวันเลยค่ะฤดูร้อนนะคะ คุณค่าของสารอาหารมันสลายเร็วค่ะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ได้ดีค่ะ เพราะว่าเก็บสารอาหารยาวนานด้วยค่ะ ด้วยระบบสุญญากาศค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าเรารู้สึกสดชื่น โอเคแล้วพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายค่ะ ลุยค่ะ ไปเลยเลย
และเรานะคะมาเริ่มท่าแรกเลยค่ะ reverse lunges นะคะ โอเค เริ่มค่ะ มา นี่นะคะก็คือเราจะเป็นการนับเวลาเนาะ เราจะไม่ได้สนใจนับเซตหรือว่าจำนวนอะไรนะจ๊ะ นี่จับเวลาไปเลยค่ะ 1 นาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าทำท่า lunge ไปด้านหลังแล้วก็ยืนขึ้นมาข้างหน้าค่ะ จังหวะยืนเราจะไม่ยืนตรงขึ้นไปเลยนะคะ เราจะงอเข่าไว้นิดนึงนะคะ อ่ะ โอเคทำไปค่ะ ซ้ายขวาสลับกันนะคะ ให้ครบ 1 นาทีค่ะ นี่ค่ะ โอเค ลงไปข้างหลัง เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ทำไป ซ้ายขวาสลับกันอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ 30 วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคมาก อย่าย่อท้อนะคะ เราอยากที่จะฟิตเบิร์นก่อนสงกรานต์เราก็จะต้องนี่แหละค่ะ ฟิตไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ สงกรานต์แล้วเราต้องทำหุ่นให้สวยค่ะ เพื่อไปอวดหุ่นเล่นน้ำสงกรานต์กันนะจ๊ะ ไปถอยหลัง และ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ มาถอยหลังกันค่ะ ลันช์ไปด้านหลังค่ะ และจังหวะ ที่มาข้างหน้าเราจะไม่ยืนขาตรงนะคะ เราจะงอไปนิดนึง งอเข่านิดนึงค่ะ ฮึบ ซ้ายขวา โอเค ครบค่ะ อันนี้คือท่าแรกนะ มา ต่อมาท่าที่2ค่ะ Window Cleaner นะคะ โอเค เริ่มกันเลยจ้ะ มาท่าที่2 จับเวลาเช่นเคยค่ะ เราก็ใช้เวลา 1 นาทีด้วยกันค่ะ หรือว่า 60 วินาที เห็นไหมคะว่าเราจะ มูฟไปซ้ายและขวา เอามือยกขึ้นนะคะ แบบนั้นเลย จังหวะลงหายใจเข้าค่ะ ตอนขึ้นให้หายใจออกค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ซ้ายขวาสลับกันให้ครบ 1 นาทีค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเร็วแล้วมันไม่ไหวก็ให้ช้าลงนิดนึงได้ค่ะ แต่ถ้าใครไหวก็เร็วได้ก็เร็วไปเลยค่ะ เราจะเป็นการเพิ่ม power นะคะ เพิ่ม ในส่วนของ ความเหนื่อยขึ้นได้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยไม่พอเราก็ต้องจัดค่ะ ให้มันสปีดให้เร็วขึ้นนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ซ้ายขวานะคะ เอี้ยวตัวนิดนึง ขา สไลด์ไปด้านข้างนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ ตามนี้เลย ฮึบ ซ้ายและขวา ซ้ายและขวา นะจ๊ะ อ่ะ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ มา อีกนิดนึง หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ฮึบ 3 2 1 และ โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ มา ท่าต่อมาจ้า High kick นะจ๊ะ เป็นการเตะไปสูงๆนั่นเอง โอเค เริ่มค่ะ อย่าพักนานนะ อย่าพักเกิน 15 วินาทีค่ะ โอเค จับเวลา 1 นาทีหรือว่า 60 วินาทีค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะทำการเตะไปข้างหน้าค่ะ ยกเท้าขึ้นมา ให้เอามือ วางนะคะ ไประหว่างช่วงเท้าสองข้างค่ะ จังหวะขึ้นหายใจเข้า ตอนลงหายใจออกค่ะ นะคะ หายใจเข้าและออกค่ะ ทำอย่างนี้ ยกขึ้นไปสูงๆค่ะ ท่านี้นะคะก็จะได้ส่วนบริเวณของหน้าท้องล่างนะคะ แล้วก็ได้บริเวณช่วงของขาต้นขาขึ้นมานิดนึงค่ะ จังหวะยกขึ้นให้เกร็งหน้าท้องนิดนึงนะคะ เหลือนี่ค่ะ อันนี้คือ 20 วินาทีสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มานับถอยหลังกันเลย ทำซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่บอกถ้าใครรู้สึกเหนื่อย ให้ทำช้าลงค่ะ แต่ถ้าใครไหวก็ให้สปีดเร็วขึ้นนะคะ และ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ ทำไป อีกนิดนึงค่ะ นะคะ ท่าที่3แล้วอย่าย่อท้อค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ โอเค ครบ มา เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมา side squat นะคะ แล้วก็เป็นการ squat ไปด้านข้างนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ท่าสุดท้ายละ ฟิตไปด้วยกันค่ะ เตรียมตัวพึบย่อลง จับเวลาเช่นเคยค่ะ 1 นาทีนะคะ หรือว่า 60 วินาทีเห็นไหมคะ เป็นการ squat ด้านข้าง แล้วก็ยืนขึ้น แล้วก็ squat ลง สลับซ้ายขวาค่ะ หรือว่า squat ไปด้านข้างนั่นเองนะจ๊ะ ลงไป ลงแล้วยืนขึ้น ถ้าใครเมื่อยนะคะ ท่านี้ให้ จังหวะลงให้ย่อลงไป squat ลงไปนิดหน่อยได้นะคะ ไม่ต้อง squat ลึกก็ได้ หรือว่า half squat นั่นเองค่ะ ท่านี้จะได้บริเวณขานะคะ ขาด้านข้าง ขาด้านหน้า แล้วก็ได้บริเวณก้นค่ะ โดนสุดๆไปเลยจ้า ท่านี้ ทำซ้ายขวาสลับกันค่ะ ใครที่ไหวย่อลงไปเยอะๆจ้ะ จังหวะที่ squat ใครที่ไม่ไหวก็ half squat หรือว่า squat ลงไปนิดเดียวก็ได้นะจ๊ะ โอเค ซ้ายและขวาค่ะ สลับกันให้ครบค่ะ อันนี้ก็ นะ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ ไม่สิ ไม่ใช่ท่าสุดท้าย จะมีแถมอีกท่าหนึ่งค่ะ ยังไม่จุใจค่ะ เราต้องเบิร์นให้สุดๆเลย เพื่อต้อนรับสงกรานต์ โอเค ครบค่ะ มา เรียบร้อย 1 นาทีแล้วจ้ะ อ่ะ อันนี้สุดท้ายจริงแล้วค่ะ แถมให้เนาะ อ่ะ floor touch นะคะ หรือว่าจับพื้นนั่นเองจ้ะ มา ท่าที่ 5 แล้ว เห็นไหมคะว่า เราจะทำการสไลด์ตัวไปด้านข้าง แต่ว่าเราต้องจับไปที่พื้นจ้ะ อารมณ์คล้ายๆ squat ลงไปนะจ๊ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นท่าที่ squat เบาๆนะคะ แล้วก็แตะไปที่พื้น ซ้ายขวาสไลด์แบบนี้เลยค่ะ จับเวลา 1 นาทีเช่นเคยจ้ะ เราจะไม่มีการนับจำนวนครั้งค่ะ หรือว่าเซตอะไร เราใช้เป็นการจับเวลา จ้ะ แล้วเราก็เน้นทำไปเรื่อยๆจ้ะ ใครไหว speed ให้หนักค่ะ ไปให้เร็ว ถ้าใครรู้สึกว่าล้ามากเหนื่อยมากหายใจไม่ทันก็ช้าลงได้จ้ะ ท่านี้จะได้บริเวณในส่วนของ นะจ๊ะ เป็นขาด้านหลังแล้วก็มีก้นนิดหน่อยจ้ะ จังหวะที่เราย่อลงไป นี่แหละค่ะ การที่เราเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องมันเป็นการช่วยในเรื่องของการ cardio ไปในตัวนะคะ เป็นการเหมือน bodyweight แล้วก็บวกกับการ cardio เบาๆนะจ๊ะ ทำต่อเนื่องไปค่ะ ให้ครบ มา 3 2 1 และเรียบร้อยค่ะ ครบแล้ว สู้ๆค่ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับท่าออกกำลังกาย 4 ท่านะคะ ที่เบิร์นไขมันเบิร์นแคลอรี่นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะไปทำตามเนาะเพื่อฟิตหุ่นกันก่อนสงกรานต์นะคะ เป็นไงความรู้สึกหลังจากออกกำลังกายนะคะ โค้ชรู้สึกว่าค่อนข้างไม่เมื่อยเนาะล้าๆนิดนึงนะคะ ยังไงก็ ทำตามกันนะคะ แล้วลองได้ว่าคุณจะมีหุ่นฟิตเฟิร์มก่อนสงกรานต์แน่นอนค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกของโค้ชตอนนี้ก็คือเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าเริ่มร้อนมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเติมความสดชื่นกันด้วยนี่ค่ะสมูทตี้อีกสักรอบหนึ่งเนาะ สมูทตี้นี่ก็นะคะ เราวางไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็ถึงเราจะปั่นไม่นานแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะว่าสมูทตี้ของเราไม่แยกชั้นเลยเนาะ ยังคงความสดชื่นอร่อยนะคะ อร่อยยังไงเราต้องมาลองกันค่ะ มาดื่มอีกสักรอบหนึ่งนะ ก่อนที่จะไป
ยังคงสดและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเค ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ ในส่วนของการทำสมูทตี้ตัวนี้นะคะ ก็คือ Philips High Speed Vacuum Blender นะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ คลิกที่ลิงก์ใต้ล่างนะคะ เราโค้ชจะใส่รายละเอียดลิงก์ของเว็บไซต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Philips ตัวนี้ไว้นะคะ อยู่ที่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ค่ะ ใต้วิดีโอค่ะ โอเคสำหรับวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายเนาะแล้วพบกันทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปดื่มสมูทตี้ที่อร่อยๆของโค้ชก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ